เคยไหมครับ หายตัวแบบนี้เข้าไปในรถเลยนะครับ โดยที่เสื้อผ้านั้นทิ้งไว้ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปที่ 1 ทำท่ากระโดดไปที่รถนะครับ คลิปที่ 2 แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้สีเหมือนกันนะครับ โยนไปที่ข้างรถ คลิปที่ 3 นะครับ ให้เราถอดเสื้อ เสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ในรถนะครับ นี่ถอดแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในรถ แล้วก็ลดกระจกลงนะครับ แล้วก็โผล่ออกมา แล้วก็โบกไม้โบกมือนะครับ จากนั้นไปที่แอป CapCut เพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ เมื่อเอาคลิปแรกเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาร์กดูนะครับว่าจะเอาตรงไหนนะครับ ผมจะเอาตรงที่ตัวกำลังจะกระทบกับรถพอดีนะครับ แล้วก็ตัด คลิปที่ 2 คือโยนเสื้อนะครับ ไปกระทบที่รถนะครับ เสร็จแล้วก็หัวคลิปนะครับ ผมจะเอาตรงที่เสื้อกระทบที่รถพอดีนะครับ ก็ตัดเป็นหัวคลิป โดยแตะที่คลิปแล้วก็แบ่งฉาก จากนั้นก็แตะที่ถังขยะ ลองเล่นดูนะครับ คลิปแรกกับคลิปที่ 2 เสื้อก็จะหล่นลงพอดีนะครับ ผมจะรอจนหมวกนิ่งนะครับ ถึงจะตัดส่วนท้ายของคลิปที่ 2 นะครับ หมวกนิ่งตรงนี้นะครับ ผมก็แตะที่คลิปแล้วก็แบ่งฉาก คลิปที่ 3 นะครับ มาดูว่าผมเพิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ถอดเสื้อนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปในรถ ผมก็จะเริ่มเป็นหัวคลิปที่ 3 ตั้งแต่ลดกระจกลง ท้ายคลิปที่ 2 นะครับ แล้วก็ลดกระจกลง แล้วก็โผล่หัวออกมานะครับ โบกมือหยอยๆ เลื่อนไปสักพัก ผมก็ตัดเป็นท้ายคลิปที่ 3 นะครับ แตะที่คลิปแบ่งฉากแล้วก็ลบ เราก็จะได้ 3 ซีนรวมกันนะครับ สังเกตไหมว่าไม่มีผ้ากับหมวกอยู่ตรงนี้นะครับ แตะที่คลิปนะครับ ก็ให้เราไปที่ Mask นะครับ แตะที่ Mask นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เลือก Mask แบบวงกลมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนทางขวา แล้วก็ใช้ 2 นิ้วนะครับ ในการหมุนไปในทิศทางต่างๆนะครับ ใช้นิ้วเดียวในการยกแล้วก็มูฟไปที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับความเบลอของขอบคลิปนะครับ จากนั้นแตะที่คลิปนะครับ แล้วก็ไปที่ภาพซ้อน จะเด้งลงมาข้างล่าง กดแช่แล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย แล้วก็ปรับคลิปหัวท้ายให้เท่ากันนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ หมวกเริ่มนิ่ง ผมก็โผล่ออกมานะครับ แล้วก็ลองเล่นทั้ง 3 ซีนดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ กระโดดมานะครับ แล้วก็กระแทกกับรถ ผ้าหล่น แล้วก็โผล่หัวออกมาจากรถนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งออกได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปที่เพิ่มทักษะแบบนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ